และมีนี่ป่ะ และในโรงเรียนอะ นอกจากมีคนเคยท้องเสียไหมเพื่อนๆอะในห้องอะ แล้วทำไงอะ ไม่มีกางเกงเปลี่ยนนะฮะ
พอไปหาหมอเจ้าข้าปวดท้อง
ท้องเสียนะพาไปหาหมอ
เจ้าข้าปวดท้องพาให้แม่มาพา
อ๋อให้แม่มารับ
ให้แม่มารับ
แล้วใครเป็นคน
ไปหาหมอแล้วก็มากลับมาที่โรงเรียน
อ๋อ แล้วถ้าท้องเสียปุ๊บถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอุจจาระราดนี่ใครเป็นคนเช็ดให้อะ คุณครูโทรเรียกแม่มาเช็ดอย่างเงี้ย หรือว่าLEOเช็ดให้
แม่เขียน
อ้าว
ไม่มี
ทำไมไม่ช่วยเพื่อนล่ะลูก
คนที่แตกในห้อง
เหรอผู้ชายผู้หญิง
มีเลย
ฮะ
ไม่มีเลย
อ๋อไม่มี
เคยเห็นฝั่งน้องขี้แตก
อ๋อ
ขี้แตกขี้แตก
แล้วไม่เดินไปถามแล้วขี้ทำไม
ขี้แตกแต่ไม่ทันขี้ในห้องเลย
อ๋อเข้าห้องน้ำไม่ทัน
ขี้ในห้องเลย
โอ้โห
เดินครูพาเดินไปล้างตูด
เพื่อนๆห้ามกันใหญ่เลยบอกครูอย่าพาไปล้างตูดหนูชอบดมกลิ่นอย่างนี้ ชอบป่ะ
ไม่ชอบี
แต่ล โอชอบอ่ะดิ
ไม่ชอบ
อืม แล้วแต่ละคนนี่ขี้มันเป็นสีอะไรลูก ส่วนใหญ่ที่เจอสีอะไรอะ ส่วนใหญ่ที่หนูเคยเจอแบบเพื่อนๆอุจจาระในห้องนี่เป็นสีอะไร
ขี้
สีขี้ <laughs> เออใช่สี
ไม่รู้
มันจะเป็นสี
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
มันจะเป็นสีอื่นได้ไงจ๊ะ เอ้ยไม่น่าถามเลย พิธีกรไม่น่าถามเลยอ่ะเอ้ย อุ้ย อืมทีหลังถ้าเกิดเพื่อนๆอุจจาระในห้องนี้เอาง่ามหนังสติ๊กยิงได้นะ ยิงตูดเลยแบบ ทีหลังอย่ามาอุจจาระในห้องเลย เอาให้กระสุนฝังตูดมาเลยเอาไหม
พ่อตอนเช้าพ่อLEOชอบมาเข้าห้องน้ำบ่อย
เอ้า
ทุกวัน
ก็ดีนะแล้วเขาทันไหม เขาทันไหมครูขี้แตกไหมคุณพ่อขี้แตกปะ
ไม่รู้ก็เข้าห้องน้ำนาน นานนิดนึง
เหรอคุณพ่อชื่อพัดป่ะเข้าห้องน้ำนาน
ก็อา
ๆชื่ออะไรคุณพ่อชื่ออะไร
พ่ออา
พ่ออาร์ตพ่ออาร์ตอาร์เธอร์ป่ะ ไม่ใช่อ๋อนั่นอาร์เธอร์
อาร์ตฟูป่ะ
ไม่ฟูด็อกเตอร์นั่นด็อกเตอร์ฟู
<laughs>
คุณพ่อคนรักหนูมากเลยเนาะ คุณพ่อชอบพาหนูไปกินอะไรลูก
ไม่ไข่ตด
ฮะ
ไม่ไข่ตด
เหมือนใครตดเลย คืออะไรใครตดไม่มีมีกลิ่นไง ตดตัวเองเปล่า ใครตดอ่ะ
ไม่เอามีแล้ว
ไม่มีนะ ไม่ใช่ของพี่พี่เขาเพิ่งจะตดไป
อันนั้นไม่ได้ตดอันนั้น
เอ๊ะอยากเห็นหน้าคุณวินกับคุณมาร์คจังเลยอะ ทำไมเขาถึงใจดีกับลีโอขนาดนี้ ถ้าวินกับมาร์คนี่หนูรักใครมากที่สุดอะ
วินกับหมากับอินเตอร์
วินกับมาร์คแล้วก็อินเตอร์หนูรักใครมากที่สุดสามคนเนี้ยสามคนใช่ไหม
มา
รักมาร์คมากที่สุดเลยเขาแต่งงานไหมลูกเดี๋ยว ไปไหม
แต่งงาน เขาอินเตอร์ชอบเล่นกับหมาทุกวัน
ไปแต่งงานกับมาร์คไปเดี๋ยวพาไป นะ ก็รักไหมอ่ะ รักมาร์ค
เดี๋ยวอยู่ป.1เป็นเพื่อนเลโอใช่เลโอ ตอนที่อยู่อนุบาลสองเดี๋ยวอยู่อนุบาลสามแต่เดี๋ยวอยู่ตอนนี้เดี๋ยวอยู่ป.1เดี๋ยวมีแฟน
เดลชื่อเดล
เดี๋ยวมีแฟนแล้ว
ชิปกับเดลอย่างเงี้ยป่ะ
ทำไมเด็กมีแฟนไว
อืม
อยู่ป.1ยังไม่โต
นี่คนหรือกระรอกลูกชื่อเดลอ่ะ เป็นคนใช่ไหม ผู้ชายผู้หญิง
ไม่ใช่
ผู้ชาย คนที่โดนตีเยอะที่สุดในห้องนี่คืออาเธอร์ใช่ไหม ใช่ไหม ครับ แต่ไม่ต้องพาอาเธอร์มาที่ Love Is นะคุณครูไม่อยากเจอ ครูกลัว ขนาดหนูยังบอกเลยถ้าอาเธอร์กัดกับหมากัด กลัวอาเธอร์มากกว่านี่แสดงว่า ไม่ธรรมดาแล้วนะ อาเธอร์มีเขี้ยวไหม อ่ะแล้วไปกลัวทำไมถ้าไม่มีเขี้ยว
ไม่กลัว
อ๋อลีโอไม่ได้กลัว เพียงแต่ว่าเขาไม่มากล้ามายุ่ง
ก็มาสู้กับลีโอก็สู้
เขาเคยสู้กับลีโอด้วยเหรอ
ไม่เคย
อ๋อ
เพราะลีโอเพิ่งย้ายมาอยู่โรงเรียนนี้ตอน
อ๋อและอาเธอร์นี่เคย
นานแล้ว
ไปต่อยกับใครบ้างในห้องอ่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยในห้องไม่เคยทะเลาะกันเลยเหรอ ในห้องนี่มีเด็กๆทะเลาะกันไหมในห้องเรียนอ่ะ เฮ้ยเป็นเด็กดีมากเลยอ่ะ แล้วหนูอยากให้ใครเป็นหัวหน้าห้องมากที่สุด
มา
ให้มาเป็นหัวหน้าห้อง
ไม่ใช่อินเตอร์
ให้อินเตอร์เป็นหัวหน้าห้อง
เพราะอินเตอร์เป็นหัวหน้าออตุม
เป็นหัวหน้าออโตบอทอะไรนะ
ออตุม
ออตุ้มคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
หัวหน้าออตุ้มคืออะไรลูก
ที่มัน
เป็นเกมเหรอ
แค่ที่มันทำแบบนี้ที่มีติด
อ๋อนี่นะ อย่างเงี้ยป่ะ
ไม่ ที่
ไม่ใช่เบเบดอ่ะอ๋อที่เอาใบมาอย่างงี้ป่ะแล้วตุ้มอย่างเงี้ยป่ะ มันยังไงอธิบายหน่อย
ทำแบบนี้แล้วก็
ทำอย่างนี้
มันทำแบบนี้ทุกคนแล้วใครถึง100ก็คนนั้นเป็นแล้วก็มีการอีฟแล้วก็วิ่งหนีอะค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจ
คนนั้นแปะไปคนนั้นที่ยังไม่ได้อีฟคือคนนั้นเป็น
อืมเข้าใจแล้วอ๋อเขาถึงเลือกกันด้วยวิธีนี้ อืม และ เอ้ย กุ้มใจแทนอยากย้ายโรงเรียนไหม อยากย้ายโรงเรียนไหมถ้าหนูจะย้ายโรงเรียนกับให้อาเธอร์ย้ายโรงเรียนเอาใครออกง่ายกว่า
อาเธอร์
เอาอาเธอร์ ให้อาเธอร์ไปอยู่ห้องอื่นก็ได้เนาะ ไม่ต้องย้ายออกไม่ต้องออกโรงเรียนเนาะสงสาร
แต่คนที่ตัวเตี้ยในห้องเรียนคือเมย่า
เมย่า
ผู้หญิง
เมย่าเป็นผู้หญิง คุณครูรู้จักนะเมย่านะ
ตัวติ้ง
ใช่เขาเคยมาที่ร้าน
ต้องพูดว่าตัวติ้ง
ตัวติ้งเขาห้ามพูดว่าตัวเตี้ยไงเพราะว่าเดี๋ยวบูลลี่ฮะ
ถ้าตัวเตี้ย ถ้าตัวเตี้ย
อ๋อเดี๋ยวหาว่าบูลลี่พูดตัวเตี้ยไม่ได้ต้องพูดตัวติ้ง ตัวติ้งนี่เป็นอะไรกับตัวตึงเนี่ย และเราเป็นสุภาพบุรุษเราต้องดูแลสุภาพสตรีตัวเล็กใช่ไหม เราห้ามรังแกผู้หญิงถูกไหม ใช่ไหม หรือว่าลีโอชอบรังแกผู้หญิง
ไม่
เนาะลีโอไม่รังแกผู้หญิง แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆถูกแกล้งนี่ลีโอจะไปช่วยไหม หนูคิดว่าต้องไปช่วยไหม
ถ้าเป็นม้าช่วย
ถ้าเป็นมาร์คช่วย ไปห้ามอะไรอย่างงี้ก็ได้ถ้าเราไม่ได้ช่วยก็เข้าไปห้ามก็ได้เนาะ
ไม่
อ้าว ยังไง ยังไงลูก
เอากับ โอ ก็ บอกให้มาวิ่งหนี
อ๋อโอ้โอ้มาร์คจะได้ปลอดภัยบอกให้อ๋อมาร์ควิ่งหนีเถอะ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เอง อย่างนั้นไป
ไป เขาก็เข้าไปช่วย
อืม
ช่วยหมา
ช่วยยังไงไปช่วยยังไงไปช่วยยังไง
ช่วยยังไง
ไม่รู้
ผลักมาร์คออกไปมาร์คตรงนี้อันตรายออกไป ในโรงเรียนนี่หนูคิดว่าตรงจุดไหน ในโรงเรียนนี่อันตรายที่สุด ไม่ต้องพูดถึงอาเธอร์นะ ตรงไหนในโรงเรียนที่มันดูแล้วถ้าเล่นแล้วอันตรายมากเลยตรงไหน ชิงช้า
สไลเดอร์
ชิงช้าเคยพัง
ชิงช้าเคยพังด้วย
ไม่รู้คนตัวอ้วนนั่งเปล่า
ตรงนี้ไม่มีใครอ้วนนะ ตรงนี้ไม่มีใครอ้วน ตรงนี้ไม่มีใครอ้วนลูก ไม่ใช่คุณครูนะ หนูคิดว่ามันพังเพราะอะไรลูก หนูคิดมันพังเพราะอะไรน้ำหนักมันเกินเนาะ อย่างนั้นไหม แล้วมีอะไรที่เล่นแล้วอันตรายในโรงเรียนอะ
ที่มันลื่น
กระดานลื่นใช่ไหมกระดานลื่นแต่ตอนที่เขาลงมาแบบมันจะมีบางคนไม่ยอมไปขึ้นบันไดแต่ขึ้นทางเนี้ยมีไหม
ไม่ใช่ที่
อ้าวไม่ใช่
อุโมงค์ที่มัน ลอดไปตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้อันตรายไง
ที่มันลอด
ที่มันลอดเป็นอุโมงค์ที่เป็นท่อๆนะ
คล้ายๆมันเป็นท่อแต่มันต้องเป็นใหญ่ๆ
อืม
แล้วก็เข้าไปตอนเวลามันมีรูกลุ่ม
อืม
ปีนขึ้นไปมันลื่นแล้วมันจะ
อ๋อมันจะลื่น
ลื่นแล้วก็ล้มตอนฝนตก
อืม อ๋อตอนฝนตกก็ไม่ควรเล่นนี่ถ้าอย่างเงี้ยใช่ไหม
สาด
เหรอ
มา สาดเพื่อนสาดมาเข้าไปอะไร
เปียกไหม
อุโมงค์
เปียกไง
เคยเปียกอยู่
แล้วพอลาคุณแม่มารับLEOที่โรงเรียนเทศบาลนั้นมารับประตูไหน ส่วนใหญ่มารับประตูไหนประตูฝั่งที่เป็นสนามเด็กเล่นป่ะ
ประตูทาง
ทางฝั่งเด็กเล่นป่ะ
ประตูทาง
ทางไหนทางไหนชี้ดิ
ซ้าย
อ้าวทางซ้ายไม่มีแต่ประตูเรา อ๋อรู้แล้วฝั่งที่ติดกับสนามเด็กเล่นน่ะดิที่ใกล้ๆต้นตาลมา หนูรู้จักต้นตาลมา
รู้จัก
เคยเห็นต้นตาลที่มันมีอยู่ต้นหนึ่งที่สูงๆอะ เจ้าพ่อต้นตาลอะ
ที่ไหนอะ ตาลคืออะไรอะ
ต้นตาลคล้ายๆต้นมะพร้าวอ่ะต้นใหญ่ๆสูงๆตรงหน้าโรงเรียนอ่ะ นี่โรงเรียนเทศบาลไหนเนี่ย
ไม่รู้
ไม่ใช่เทศบาลตลาดด่านช้างเหรอ เทศบาลหนองมะค่าโมงเหรอ เทศบาลไหน
เทศบาล มันจะใกล้
ชื่อโรงเรียนอะไรอ่ะเต็มๆเลยอ่ะโรงเรียนอะไรเทศบาลอะไร
โรงเรียนเทศบาลตำบลด่านช้าง
ตำบลด่านช้างอ๋อรู้แล้วมันคนละที่อันนี้มันตลาดด่านช้าง ตำบลด่านช้างก็อยู่อีกที่หนึ่งนี่ใกล้ๆบ้านเราใช่ไหม
ใกล้นิดนึง
ใกล้นิดหนึ่งอ๋อมันคนละที่กันมีหน้าถึงไม่รู้จักต้นตาล
อะไรที่แป๊บเดียว
แสดงว่าครูนิดที่พูดถึงนี่คนละคนกัน ครูนิดกับครูอะไรนะ
ยุ่ง
ครูยุ่ง แล้วทำไมไปว่าครูยุ่งขนาดนั้น ครูเขาไม่กล้ามายุ่งหรอกแต่ไปว่าครูยุ่งทำไม